ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2031 คราวนี้ศิโรราบโดยสมบูรณ์แล้วการกินการดื่มอะไรล้วนเป็นเรื่องรองขอเพียงสุขภาพแข็งแรง วันเวลาสงบดั่งน้ำในบ่อไร้ลมไร้คลื่นและถึงด้านนอกจะมีลมพายุก็พัดไม่ถึงในบ่อ ใช้ชีวิตกับแผนการกลอุบายอกสั่นขวัญแขวนจนเคยชินอยู่ๆกลับเงียบสงบเช่นนี้ร่างกายและจิตใจจึงปรับไม่ค่อยได้มักรู้สึกว่าไม่เกิดเรื่องอะไรเลยจะผิดต่อจกสามมื้อในหนึ่งวัน อีกอย่างฐานะของพวกเขาที่นี่ก็มิใช่ฐานะเดิมอีกไม่สามารถปรากฏตัวต่อหน้ามิตรสหายที่คุ้นเคยจะพบปะกับครอบครัวก็ต้องหลบหลบซ่อนๆจะให้ผู้อื่นล่วงรู้ไม่ได้ พวกเขารู้สึกว่าตั้งแต่กลับมาก็มีชีวิตดั่งมุสิกบนคือมิอาจพบแสงมิสู้อยู่อยากค้นแค้นที่เป่ยถัง กลับมา3 เดือนพวกเขารู้สึกราวกับ30 ปีค้นหาทะเลสาบจิ้งเพื่อกลับมาด้วยทุกวิธีทางแต่ก็หาไม่พบแม้แต่เบาะแสก็ไม่มี พวกเขาปรับตัวไม่ได้เป็นโพธิอวีเสียอีกที่ทำตัวกลมกลืนได้แล้วเขาอยู่ที่นี่มีฐานะใหม่ชอบในเครื่องจักรชอบรถดังนั้นจึงตัดสินใจไปสอบใบขับขี่เขาต้องขึ้นขับรถเหล็กให้จงได้ และเคราะห์ดีที่เขาสวมชุดเกราะติดตัวมาด้วยทั้งยังพกมีดสั้นอาวุธ ขอให้เป็นของโบราณชั้นดีก็สามารถขายได้ราคางามพริบตาเดียวเขาก็กลายเป็นคหบดีไปเสียแล้ว เขากระทั่งว่าวางแผนธุรกิจใหญ่โตของเขาด้วยคิดว่าคนเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ลืมปณิธานมุ่งหวังความร่ำรวยของไม่ได้นี่เรียกว่าไม่ลืมความตั้งใจเดิม บางทีอาจเป็นเพราะความคิดต้องการปักหลักบนผืนดินต่างถิ่นอันดื้อรั้นของโพธิอวีกระตุ้นพวกเขาแม้แต่โพธิอวียังสามารถอยู่อย่างสงบได้ทุกทีและในฐานะที่พวกเขาเป็นคนที่นี่จึงไม่มีเหตุอันใดที่จะไม่ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข อีกอย่างพวกเขาจำเป็นต้องห่วงใยเป่ยถังอะไรมากแล้วเป่ยโม่ล่าถอยเซียนไปเกิดจลาจลภายในราชสำนักก็จัดการเรียบร้อยขอเพียงฮ่องเต้หุยจงทำตามที่เขากำชับเป่ยถังก็จะค่อยๆดีขึ้น สำหรับคนและสัตว์ที่หอใจซิงก็เก็บเอาไว้ในใจคิดถึงเป็นครั้งคราวก็พอ เนื่องจากเมืองที่พวกเขาอยู่มีญาติมิตรสหายที่คุ้นเคยหากเจอกันเข้าต้องนึกว่าผีหลอกเป็นแน่ ดังนั้นพวกเขาจึงหางานทำต่างเมือง ฐานะใหม่ของพวกเขาก็คือทหารผ่านศึกมีฝีมือหมัดมวยดี ดังนั้นอยู่เหวินเซียวจึงไปเป็นบอดี้การ์ดของบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่ง ส่วนโล่หมันก็ไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของดาราหญิง ดาราหญิงท่านนี้มีชื่อเรียกว่าเย่ฝานเป็นนักแสดงนำหญิงของละครโบราณที่รวมไปด้วยดาราดังมีแฟนหนุ่มร่ำรวยคนหนึ่งและเป็นรัชทายาทของบริษัทภาพยนตร์และโทรทัศน์ด้วย เย่ฝานเป็นพวกไอดอลและพวกมากด้วยความสามารถเป็นคนบ้างานแต่ละวันหากมิใช่อยู่ในกองถ่ายก็อยู่ระหว่างทางไปกองถ่ายโล่หมันต้องตามเธอเข้ากองถ่ายด้วย ดังนั้นเวลาที่สองสามีภรรยาต้องห่างกันจึงมีค่อนข้างมาก สมัยก่อนตอนที่อยู่เป่ยถังถึงจะยุ่งงวดทุกวันแต่ก็ตัวติดกันตลอดทว่าตอนนี้กลับไม่ค่อยได้พบหน้าราวกับถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับโลกใบนี้อย่างโดดเดี่ยวมีแต่ความรู้สึกสลดหดหู่ โล่หมันรู้สึกอ้างว้างยิ่ง สมัยก่อนทุกข์เพราะไม่มีเงินในกระเป๋าตอนนี้มีเงินแต่กลับไม่มีคนช่วยนางใช้ที่แท้ความยินดีปราศจากคนแบ่งปันนั้นทุกข์เสียยิ่งกว่าไม่มีคนแบ่งเบาความลำบากเสียอีก บนท้องถนนเมืองอันแปลกหน้านี้ทั้งสองต่างรู้จะทำอย่างไรในใจเต็มไปด้วยความหดหู่สุดท้ายจึงเปิดห้องทำการบ้านไปสองสามยกเหมือนคู่รักที่อยู่ต่างถิ่นทั้งหลาย พระชายาที่จมอยู่ในอดีตสะดุ้งทีหนึ่งจากนั้นก็กล่าวอย่างจริงจังมิผิด แม้จะอยู่ในสถานการณ์อับจนหนทางเช่นนั้นพวกเราก็ไม่ลืมการศึกษา ดังนั้นเจ้าก็ต้องตั้งใจเรียนล่ะ พระชายาดื่มน้ำชาอึกหนึ่งสั่งขนมจีบตีนไก่อะไรมาอีกหน่อยเธอพูดแล้วก็หิวขึ้นมานิดๆได้เซเว่นอัพรีบไปจัดการ หลังจากกินไปยกหนึ่งพระชายาก็เริ่มสาธยายต่อ รักต่างถิ่นผ่านไปเช่นนี้ 2-3 เดือนหลังจากละครของเย่ฝานปิดกองแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจ 2-3 วันไม่อยากพากขอคอไปด้วยจึงให้โล่หมันหยุดงานอยู่เหวินเซียวก็สะสมวันหยุดหลายวันเหมือนกันจึงนัดกันกลับบ้าน ครั้นเข้าประตูบ้านก็ได้ยินพ่อแม่แอบพูดถึงเรื่องเป่ยถังอย่างลับๆบอกว่าเป่ยถังเกิดสงครามแล้ว พวกเขาตะลึงงานจะเกิดสงครามได้อย่างไรดังนั้นพวกเขาจึงวิ่งเข้าไปถาม ครั้นพ่อแม่เห็นว่ามีอาจปิดบังแล้วจึงบอกว่าพวกเขากลับมาได้ไม่นานก็เริ่มเกิดศึก ศึกนี้ลำบากนักเพราะกำลังแคว้นไม่ต่อเนื่อง ครั้นพวกเขาฟังจบหัวใจทั้งดวงก็แตกละเอียดเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็จะกลับไปให้ได้แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตบอกว่าเป่ยถังจำเป็นต้องผ่านเคราะห์นี้ด้วยตัวเองอีกอย่างหากพวกเขาทนอีกหน่อยก็จะได้ชัยชนะในที่สุด ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2032 ภายใต้การเกลี้ยกล่อมโน้มน้ำน้าวจากพวกเขาท่านพ่อตาจึงยอมพูดถึงสิ่งตอบแทนเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ สิ่งตอบแทนนี้ก็คือฆ่าคนที่อยู่ในหอใจซิงไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว นั่นก็หมายความว่าคนของหอใจซิงที่ออกสู้รบล้วนต้องตายในสนามรบทั้งหมด เมื่อได้ยินคำพูดนี้ทั้งสองคนก็รีบเก็บข้าวของจะกลับไปทันที เพียงแต่ท่านพ่อตาไม่เห็นด้วยบอกว่านี่เป็นเรื่องที่เดิมทีเป่ยถังก็ต้องเผชิญอยู่แล้ว เป็นครั้งแรกที่อยู่เหวินเซียวตะคอกใส่ท่านพ่อตาถ้าคนตายกันหมด แล้วจะชนะได้อย่างไรประเทศล่มสลายแล้ว ท่านพ่อตานิ่งอึ้งไปรับไม่ได้ที่ลูกเขยตะคอกเสียงดังขึ้นมากระทันหันอย่างไร้มารยาทเช่นนี้ฟาดฝ่ามือลงไปที่ศีรษะของเขาแล้วพูดว่าประเทศไม่ได้ล่มสลายองครักษ์เงาดำจับแม่ทัพของศัตรูไว้ได้กองทัพศัตรูไร้ซึ่งผู้นำถูกโจมตีจนแตกกระเจิงแน่นอนว่าท้ายที่สุดแล้วองครักษ์เงาดำจะถูกเป่ยโม่จับตัวกลับไปและทรมานจนตายหลังจากตายแล้วก็ถูกทำลายไม่เหลือซาก โล่มันร้องไห้โฮออกมา นางกับอยู่เหวินเซียวยอมรับบทสรุปเช่นนี้ไม่ได้องครักษ์เงาดำเป็นคนของหอใจซิงแม้จะต้องตายก็ควรต้องตายเพราะอดอาหาร พวกเขาต้องกลับไปให้ได้ แต่ท่านพ่อตาไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดบอกว่าภารกิจของพวกเขาได้สำเร็จและสงครามครั้งนั้นทำให้เป่ยโม่ต้องสูญเสียกำลังพลและทรัพยากรของประเทศไปมากเป่ยถังจึงสามารถฝ่าฟันการสู้รบครั้งสุดท้ายไปได้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องดำเนินต่อไปก็ยังคงต้องทำ โล่หมันจึงประท้วงด้วยการอดอาหารอยู่เหวินเซียวได้ทำลายข้าวของในบ้านของท่านพ่อตาจับสัตว์มากมายในบ้านเป็นตัวประกันเพื่อบีบบังคับท่านพ่อตาสุดท้ายก็ถูกสัตว์กัดที่ก้นต้องไปฉีดยาโรคพิษสุนัขบ้าที่โรงพยาบาล บางทีอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาหาเรื่องเก่งมากทำลายวันเวลาอันสงบสุขของท่านพ่อตาในที่สุดท่านพ่อตาก็ยอมอ่อนข้อให้พวกเขากลับไปได้แต่ก็ต้องมีสิ่งตอบแทนเช่นกันนั่นก็คือชาตินี้ต้องยอมรับชะตากรรมที่ยากจนซึ่งเป็นความจนที่จนยิ่งกว่าก่อนหน้านี้ แต่ความจนสำหรับพวกเขาแล้วไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเลยพวกเขาชินแล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดคือการกลับไปของพวกเขาในครั้งนี้ต้องยืมกองกำลังทหารของประเทศอื่นมาใช้วันหน้าพวกเขามีภาระผูกพันที่ต้องรักษาสมดุลของประเทศโดยการไม่รุกรานกัน ฉะนั้นพวกเขาต้องคอยวิ่งวุ่นเพื่อจัดการเรื่องต่างๆอยู่ตลอดต้องเป็นเช่นนี้ทั้งชีวิต โล่หมันนั้นยังไม่เข้าใจถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของเป่ยถังดีนัก จึงถามขึ้นว่าทำไมต้องใช้ทหารของประเทศอื่นด้วย เมื่อถามประโยคนี้ออกไปสิ่งที่ได้รับกลับมาคือการสั่นใบหน้ารัวๆถ้าหากยังจะมีทหารและเสบียงมีอาวุธครบครันเป่ยถังจะมีสภาพอนาถเช่นนี้หรือ หัวใจของโล่หมันแตกสลายสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่นางคิดเอาไว้เสียอีก พวกเจ้าไปเถอะใคร่ครวญให้ดีว่าจะยืมทหารมาจากไหนจะโน้มน้าวจิตใจของคนอื่นได้อย่างไรข้าขอแนะนำเล็กน้อยว่าลองไปเสี่ยงโชคดูที่แคว้นต้าโจวก่อน ท่านพ่อตายังคงใจดีมากเอาตั๋วเงินยัดให้กับอยู่เหวินเซียวหนึ่งใบบอกว่าหลังจากกลับไปแล้วการวิ่งเต้นที่แคว้นต้าโจวก็ต้องมีค่าเดินทางอีกอย่างยังต้องมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับเหล่าขุนนางเพื่อแลกกับการดูแลพวกเขา แต่ไม่กล้าจะปะทะคารมกับท่านพ่อตาอีกแล้วเกรงเขาจะกลับคำไม่ให้พวกเขากลับไป จากนั้นก็จับคนที่อยู่แถวนั้นมาถามสถานการณ์ในตอนนี้ที่จริงสถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่าที่ท่านพ่อตาพูดเสียอีกเกิดการสู้รบต่อเนื่องประชาชนยากจนข้นแค้นขาดแคลนเสบียงอาหารจนเกิดสถานการณ์อดอยากไปทั่ว แต่ว่าไม่มีที่ไหนมีรถมาเลย ม้าของราษฎรได้ถูกเกณฑ์ไปต่อสู้ในสนามรบจนหมดพวกเขาได้แต่ยอมเสียเงินซื้อล่อ2ตัวเพื่อใช้ในการเดินทาง พวกเขาซื้อม้าแก่เอาไว้จึงเดินทางเร็วขึ้นมาหน่อย คนโบราณเคยกล่าวไว้ว่าช่วยเหลือยามคับขันได้แต่ไม่สามารถช่วยเหลือคนยากจนตลอดไปได้เป่ยถังทั้งจนทั้งลำบาก อีกอย่างก็คงไม่สามารถฟื้นฟูสถานการณ์ภายในประเทศให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ในระยะเวลาสั้นๆหากยืมให้แล้วเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้คืนกลับมาอีก ถ้าหากแคว้นต้าโจวไม่ให้ยืมเมื่อพวกเขาวิ่งเต้นไปยังประเทศอื่นเช่นนั้นก็อาจทำได้แค่ช่วยเก็บศพของเหล่าองครักษ์เงาดำเท่านั้นไม่เก็บเถ้ากระดูกต่างหาก เมื่อพวกเขาเร่งเดินทางไปถึงแคว้นต้าโจวพวกเขาก็เนื้อตัวมอมแมมผมเผ้ากระเซาะกระเซิงไปหมดแล้วจะเข้าไปในเมืองหลวงของแคว้นต้าโจวในสภาพเช่นนี้ไม่ได้ต้องชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดแม้แต่ป้ายประกาศสิทธิ์ก็ถูกนำออกมาใช้แต่คนเฝ้าประตูเมืองไม่ยอมปล่อยให้พวกเขาเข้าไป ขณะที่พวกเขาร้อนใจจนจับทหารเฝ้ายามเป็นตัวประกันจึงทำให้เรื่องไปถึงกรมการพระนครและถูกจับตัวเพื่อนำไปลงโทษ เมื่อเอาป้ายประกาศสิทธิ์ออกมาใช้อีกครั้งในตอนนี้ทุกคนต่างก็เชื่อแล้วจึงเปิดทางพิเศษให้ ส่งพวกเขาไปถึงตรงหน้าของฮ่องเต้และฮองเฮา พวกเขาสองสามีภรรยาอาศัยอยู่ในวังเป็นเวลา3 วันอาหารการกินเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์มากแต่นอกจากดื่มน้ำแล้วพวกเขาก็กินอะไรไม่ลงเลยสักนิด หัวใจแทบจะถูกแผดเผาจนไม่เกรียมแล้วเหลือแค่การคุกเข่าลงต่อหน้าพวกเขาอ้อนวอนขอยืมทหารจากพวกเขาเท่านั้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลยก็ว่าได้พวกเขารู้ดีการนำทัพออกรบช้าไป1 วันก็ต้องมีคนมากมายต้องบาดเจ็บล้มตาย เมื่อถึงเช้าวันที่4ในที่สุดแคว้นต้าโจก็ยอมปริปากพูดถึงเรื่องการยืมทหารและเงื่อนไขต่างๆแต่ไม่ว่าจะเงื่อนไขอะไรแม้ว่าจะต้องมอบหัวของตัวเองให้พวกเขาหลังจากสู้ศึกเสร็จแล้วพวกเขาก็ยินดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ